สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้วันอังคารที่ยี่สิบเก้าครับใกล้สิสิ้นเดือนสิงหาแล้วพี่น้อง นี่ครับช่างเราก็มาเก็บรายละเอียดห้องน้ำสามห้องช่างกระเบื้องครับเมื่อวาน แล้วแล้วพี่น้อง นี่ครับเหลือ คุยงานครับพี่น้องคุยว่าสิเอาจั่งใดครับเรื่องกระเบื้องเรื่องสีเรื่อง อิหยังหลายหลายอย่างพี่น้องสิคุยกับพ่อเอกแม่น้อย อีกบ่โดนเพิ่นก็สิได้มาแล้วพี่น้อง ประมาณสามสี่มื้อนี่ล่ะครับ สิคุยให้มันจบเทื่อเดียวพี่น้องเพราะว่าคันคุย ใน LINE เพิ่นบ่ค่อยว่างพี่น้อง พ่อเอก แม่น้อยเราเพิ่นบ่ค่อยว่างครับอีหล่าก็งานหลายอยู่ทางพู้นครับ เดี๋ยวคันเพิ่นเดินทางมาเทื่อนี้ครับเดี๋ยวช่างสิ คุย ให้มันเรียบร้อยครับ พอดีท่าเพิ่นว่า เฮ็ดจั่งใดครับ ท่าถามเจ้าของเรือนเพิ่นอยู่ครับ ก็เลยงานก็เลยเดินช้าแหน่เล็กน้อยพี่น้อง พี่น้องก็บ่ต้องดราม่าเด้อครับผมก็มาอัปเดตบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆล่ะครับบ้านอีหล่า มีหยังคืบหน้าบ่มีหยังคืบหน้า ก็ถ่ายให้เบิ่งคือเก่าครับ อืม อันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าเช้าครับ มื้อนี้อากาศดีครับ อืม มื้อนี้อากาศดีแหน่จักหน่อยครับบ่มีแดดเลยครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับ ถ้าเจ้าของบ้านเพิ่นมาจั่งคุยเทื่อเดียวครับพอดีคุยใน LINE ในเฟซ มันบ่สะดวกพี่น้องเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาตอบแหน่พ่อเอก แม่น้อยเราก็งานยุ่งครับ อืมอีหล่าก็งานหลาย อยู่แถวกรุงเทพ อืม ผมก็มาเก็บเกี่ยวบรรยากาศเล็กเล็กน้อยน้อยครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ให้แฟนคลับได้เบิ่งกันเรื่อยเรื่อยครับ ถึงว่าสิบ่มีหยังช่างสิบ่ได้เข้า นี่ครับความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ไปไกลเติบแล้วพี่น้อง ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่ เหลืออีกบ่หลายครับ อืม นี่ครับบรรยากาศตอนเช้า บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับอิฐมวลเบา ตัวที่เหลือครับเราก็จะได้ขนกลับ โกดังครับโกดังเก็บของเรา เพื่อเก็บความสะอาดออกหมดแล้วพี่น้อง แล้วอีกบ่โดนก็ได้เท อ่าพื้นรอบบ้านแล้วครับ นี่บรรยากาศบ้านอีหล่า มาเก็บเกี่ยวบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ถึงว่าช่างเราสิบ่ได้เข้าก็ตามพี่น้อง เดี๋ยวรอเจ้าของบ้านเพิ่นมาแล้วค่อยคุยงานจบเทื่อเดียวพี่น้องว่าสิตกลงสิเอาจั่งใดครับ บ้านแต่ละหลังก็ต้องถามเจ้าของบ้านเพิ่นก่อนพี่น้อง งานเราจั่งสิคืบหน้าไปได้ เดี๋ยวออกมาเฮ็ดแล้วบ่งามบ่หยังก็สิได้แก้ไขกันใหม่ก็ยากอีกเดะครับพี่น้อง อืม รอติดตามไปเรื่อยๆครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเรา นี่ครับ กระเบื้องลายนี้ก็บ้านหลายหลังเพิ่นก็มักอยู่ครับพี่น้อง กระเบื้องเราสิแผ่นใหญ่แบบนี้เลยพี่น้อง อืม ลายหินอ่อนก็งามครับขาวๆนั่นพี่น้อง อืม นี่ครับบรรยากาศหลังบ้านครับย่างหมูพี่น้องนี่ครับ
เออ ค่อยใส่เป็นไอโฟนแบบนี้
นี่ครับบรรยากาศข้างห้องตุ๊กตาครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านครับ หลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง อืม หลังบ้านนี่หม้องบันไดครับก็สิได้ฉาบหมดครับ สิรอปูกระเบื้องก่อนพี่น้อง อืม พอให้มันรู้ระดับครับ ว่าสิฉาบหนาส่ำใดครับ กระเบื้องเราสิยื่นออกส่ำใด รอเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังครัวเราครับ หม้องครัวอยู่ นี่ครับ หม้องนี้ก็สิเป็น เอ่อ เสียบเครื่องซักผ้าครับพี่น้อง เดินสายไฟไว้เพิ่นเสียบเครื่องซักผ้า อืม อันนี้ก็หลังครัวครับ นี่ห้องเก็บของอย่างใหญ่ครับ อืม ห้องครัว ซิงค์นี่ครับ ช่างกระเบื้องเพิ่นสิเป็นคน เอ่อ ก่อขึ้นมาเองพี่น้อง ช่างกระเบื้องเดี๋ยวเพิ่นเทอีกรอบหนึ่ง รอเบิ่งครับว่าบ้านอีหล่าสิงามส่ำใดครับ กระเบื้อง บริษัทโฮมวันกำลังออกแบบอยู่ครับ อืม อย่างงามล่ะครับบ้านซุปตาร์น้อยของเรา เอาแบบอย่างงามเลยพี่น้อง อืม พาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งข้างบนครับ นี่ครับหลังสร้างกระเบื้องเพิ่น ได้เก็บกวาดออกเลยครับ อืม ก่อนเฮาสิ ได้การปูกระเบื้องเพิ่นก็ปัดกวาดออกก่อนทำความสะอาดออกเรื่อยๆคันกระเบื้องมาสร้างเข้ามาเพิ่นสิได้ปูเลยเด้อครับพี่น้อง อืม บ้านทุกหลังก็สิเป็นตามขั้นตอนครับ อืม ตามขั้นตอน อันนี้ก็สร้างเพิ่นมาเฮ็ดไว้เมื่อวานนี่ครับเก็บรายละเอียด เรียบร้อยครับห้องน้ำ รอแต่กระเบื้องมาครับ บ้านทุกหลังเพิ่นบ่ได้ทาสีก่อนนะพี่น้องกระเบื้องเพิ่นสิเข้ามาก่อนตามขั้นตอนตามระบบ แล้วค่อยสีเข้า นี่ครับ เห็นเห็นพี่น้องถามว่าคันปูกระเบื้องก่อนแล้วทาสีตาม สิบ่เปื้อนกระเบื้องบ่ครับพี่น้องเฮาก็สิมีเอ่อผ้าสแลนรองอยู่ครับพี่น้อง มันก็สิมีเปื้อนเล็กๆน้อยๆครับ ตามที่ผมไปเบิ่งบ้านแต่ละหลังมาก็สิมีเปื้อนแหน่จักหน่อย แต่ช่างเพิ่นก็สิมีน้ำยาครับขัด ขัดให้มัน สะอาดขึ้นพี่น้องขัดให้มันกระเบื้องก็เงาครับ อืม เห็นตามไปเบิ่งบ้านแต่ละหลังของลูกค้ามา เพิ่นก็สิปูกระเบื้องก่อนแล้วค่อยทาสีครับ อืมแล้วค่อยใส่ อ่าอลูมิเนียมครับหน้าต่างเราแล้วค่อยใส่หน้าต่างอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันสิบ่ได้เปื้อนหลายเทื่อครับ สิมีเปื้อนเล็กๆน้อยๆครับช่างเพิ่นก็มีน้ำยาขัด ออกให้มันเงาแล้วครับพี่น้อง รอติดตามด้วยครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ช่วงนี้งานเพิ่นก็ อ่าเบาๆลงแหน่จักหน่อยครับช่างเพิ่นก็มาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่ห้องน้ำอีหล่า ก็แล้วเด้อครับนี่เหลือแต่ถากระเบื้องมา อืม รอพ่อเอกรอคุยงานครับ สิคุยให้จบเทื่อเดียวล่ะพี่น้องเพราะว่าคุยใน ไลน์ เอ่อ บ่สะดวกเพราะว่าเพิ่นก็ติดงานพ่อเอกก็ขับรถ งานหลายน้องอุ๋งอิ๋งเราก็ไปทัวร์แถวกรุงเทพครับเห็นออกทางเวิร์คพอยต์อยู่ เอาละครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างทุกคนครับในการทำงาน แต่มื้อนี้ช่างเพิ่นบ่ได้เข้าดอกครับ เพิ่นก็มาเก็บรายละเอียดแล้วเกือบหมดแล้วครับ เหลือถ้าแต่ของมาครับรอคุยกับพ่อเอกแม่น้อยเบิ่งว่าสิเอาแบบใดจั่งใดค่อยว่ากันครับ รอติดตามครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ นาย ชาแนล ครับ ผมกศิลาพี่น้องไว้ก่อนครับ สวัสดีครับ